อืมโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวันนี้โอ้ว่าจะไปทำบุญให้ลูกไม่ได้ไปเลย นี่นะคะ ตรงๆค่ะหนูตื่นไม่ทันค่ะนะ
อืมบ่ใส่ใจเนาะ
เมื่อวานนี้หนูตื่นไม่ทันค่ะโอ้มันพูดเอาพูดตรงๆเลยค่ะตื่นไม่ทันค่ะ
ก็เดินทางนะคะตื่นตั้งแต่
นะ โอ้ยเดินทางค่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะอืมตายแล้วตายแล้ว
เหตุแนวบ่แนวเนาะแนวสิอยแนว้
โอ
สมควรทำไม่ทำไปทำอะไรไปวิ่งเต้นโรงเรียนคนนู้นคนนี้
ตายแล้ว <coughs> นะ อ๋อแต่ว่าไปวิ่งเต้นนะตื่นทันนะพี่น้อง
ตื่นตีสี่นะคะตื่นได้นะคะอืม
เอฟซี เอ อตื่นตีสี่นะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ทำให้ลูกนี่โอ้ไม่ได้ครับพี่น้องเอฟ
เขาบอกว่า
ซี
ถ้าสมมุติว่า
คิดเอาเองนะกดไลค์ดันๆหนึ่งพันไลค์นะ
ถ้าสมมุติว่าทำบุญแล้วอ่ะคนที่ทำอัน
ฮะ
อันไม่สะดวกหรือไม่สบายใจคนรับบุญเขาก็อันไม่อยากรับหรอกค่ะว่าสันเด
นี่นะคะเราไปที่เลิกสะดวกค่ะนะวันที่เราจะไปค่ะนะ
อืม
ถ้าเรานะคะไปด้วยจิตใจที่ไม่พร้อมนะคะเนาะคนที่รับบุญก็ไม่ได้บุญด้วยค่ะ โอ้ยผัดว่าคาลาดไปผู้ใดพี่น้องเอ้ยไปไปแก่นขอนไปแต่สี่สี่บัดนี้ครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วไปไปตะวันแดงอะนะบนถือเลือกถือย่ามเลยนะครับเข้าพรรษาออกพรรษาวันศีลวันพระบ่ได้อดเลยครับพี่น้องบ่ได้เลือกมือเลือกเว้นนะ <laughs> อืมนะครับกูก็งงกับมึงเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นยังไงนะ <laughs> เออเห็นไหมล่ะทีนี้นะถ้าเราไปค่ะนะ ถ้าเราไปนะคะเราจะไปที่ฤกษ์สะดวกค่ะนะถ้าไปวันที่ฤกษ์สะดวกค่ะนะ คน
ยอมรับค่ะว่ามัน
คน คนรับบุญก็ไม่ได้บุญค่ะนะ
<laughs>
บอหรือยังไงแต่ในบ่เป็นที่แต่บ่คือตื่นได้แท้ค่ะฮะมันเป็นยังไงคะ นี่นะคะแล้วสิ่งที่สำคัญนะงวดรถของกูก็เหลือแค่แปดงวดเองนะกูดีใจมากๆจะเป็นไทยแล้วค่ะนะคะนี่แหละค่ะหาด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ
เหลือแค่แปดงวดค่ะ
เอฟ ซี เห็นไหมล่ะคะนี่นะคะมันต้องเป็นวันของเราค่ะถึงจะไม่มีอดีตถึงจะไม่มีสามีก็ไม่เป็นไรค่ะนะเราหาเงินได้ค่ะนะเออนะผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
<laughs> ผัวที่ดีคือผัวใหม่
ผัวที่ดีคือผัวใหม่นะคะเซิงก็แชบด้วยค่ะ โอ้ตายแล้วก็มาสร้างว่านี่ผัวที่ดีคือผัวใหม่นะคะพร้อมบวกค่ะ ถ้าแมนพร้อมเนาะโอ้หยัดปอกมาใหม่นี่พร้อมตลอดเลยเนาะ พร้อมบวกคนว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมนะ <coughs> เห็นไหมล่ะทีนี้ เห็นบ่ล่ะนี่ว้ายชาวบ้านเขาไปทำบุญเออกัน ก็ตัวเองไม่ไปทำแต่บาป
ไปทำแต่บาป
<laughs> ไปทำแต่บาปไงครับพี่น้อง เอฟ ซี แทนที่โอ้ยกูรักอย่างนั้นรักอย่างนี้ แทนที่จะไปทำบุญทำทานได้เพราะอะไรได้
เป็นของกูอย่างนั้นเป็นของกูอย่างนี้อืม
<coughs> ใช่ อันนี้ได้เพราะตุ๊กตาได้นี่ เอาตุ๊กตามาหาเด็กได้นี่ นี่นะคะเราเป็นผู้เสียเส้นเป็นผู้เสียเอ็นค่ะนะ คิดถึงใจเราบ้างว่างไหมคะนะ เออนะว่าเราเสียใจขนาดไหนค่ะ เสียใจทำไรล่ะหืม แต่ทำไมทำไมทำบุญให้ตุ๊กตาบ้างล่ะ
อืม
ฮะ โอ้ยตายแล้วโอ้เจนเดนใกล้บดีครับนะขอบพระคุณมากนะสำหรับสติ๊กเกอร์ สีเขียวพะวอมาเลยนะ <laughs> ว่าฮะทำไมมึงไม่นั่นเลยนะ
ปากก็บอกว่ารักนักรักหนา
<coughs> เออรักนักรักหนาอะไรครับ
เสียใจมากมาย แต่ไอสิ่งที่จะทำให้เขาได้ในขณะนี้ไม่ทำอืม
ใช่ อันนี้ได้เพราะตุ๊กตาเลยนะของเทเลยนะนี่
หรือมึงจะบอกว่ามึงไม่เชื่ออันเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือว่าเรื่องอันนี้
เออ มันไม่เชื่อ
ไม่ใช่
มันไม่เชื่อ อุ้ยตายไปแล้วจะกินยังก็กินโลดผัดว่ะ
อืม
อืมตายไปแล้วเนาะจะไปกินยัง ว่าจะสั่นได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออตายแล้วก็ตายไปมันย่างผู้ย่างนี่ผัดว่าจะกินยังกระดักกระดอผัดว่าพี่น้อง เอฟ ซี เออแต่แม่มันจะกินกันยังมึงยากอยู่คนว่า เออตายแล้วก็ตายไปละจะไปกินยังกระดักกระดอพูดเนี่ยคู่กินเข้าปากผัดว่าพี่น้องเอฟซี
สิเอาเห็นยังบุญจิ
เจ้าเฮ็ดหยังบุญ เฮาสิเห็นตีเฮาเฮ็ดไปแล้วมันสิได้บ่บุญเพิ่นว่าได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นตัวจังไดผู้ใดพี่น้องโอ้ยโอ้ยตายแล้วอืมนะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ขนาดวันสำคัญมึงยังไม่ได้กระตือรือร้นเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ อ่ามันมันมันเป็นอย่างที่คำพูดมันไหมล่ะคิดดูพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> คิดเอาเองนะ เออบ้านเป็นยังไง อืมเห็นไหมล่ะ นี่ตอนนี้ก็งวดรถกูก็เหลือแปดงวดเองนะกูจะเป็นไทยแล้วเย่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 และบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮะ
เดี๋ยว
หืม
มันบอกว่าเมื่อก่อนเหลือสามแสนใช่ไหม
<coughs> อืมเหลือสามแสน <coughs>
สามแสน อ่า
ปีกายนี้บอกว่าเหลือสามแสนปีนี้เหลือแปดงวด
ตัด ตัดขาดกับ กับอดีต
อดีตสามี
ปีปีกว่า
อืม
สามแสนเหลือแปดงวด
อืม สามแสน ตัดขาดกับอดีตสามีแล้วบัดนี้เหลือเหลือแปดงวดทีนี้ อืมหรือเอาไปจ่ายค่าตรงนี้หรือเปล่าหรือเอาเงินขายรถไถไปจ่ายตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ เออ
อืมแม่น้องไส้มันบอกว่า
อาจเป็นไปได้นะ
แม่น้องไส้มันบอกว่าขายอันอดีต
เออ
อดีตสามีขายอันรถซ่อมแล้วก็เอาเงินไปใช้เอง
เดือนที่แล้วนางยังบอกเหลือ ยี่สิบสองงวดบอกตอนนี้เหลือแปดงวดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ก็ไปโปะเหรอยังไงวะ
เออหรือจะเอาเงินพี่น้องของหนูให้บอกไปไปโปะหรือยังไงนี่ก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
อืมนะ
ใช่ไหมพี่ธีรพลเดือนที่แล้วเองเหรอมันบอกอ่ะ
หรือเอาเงินจากอ่าที่ขายรถไถอดีตสามีไปจ่ายหรือเปล่า หรือยังไงใช่หรือไม่ นะ
แม่น้องไส้บอกว่า
เออแม่น้องไส้ว่ายังไง
ขายรถส้ม
อืม
อดีตอดีตน่ะขายรถส้มแล้วเอาเงินไปใช้เองมึงไปไป
นั่นไง
ไปอันนี้ใหม่เด้ออืม
นั่นไงจะไปศึกษาไปไปคุยกันยังไงกับลูกน้องไส้ทีนี้
ไปดู <laughs> ไปดูใหม่นะจ๊ะ
เอาไปใช้เองยังไงอันนี้ก็มั่วอีกแล้วอีนี่มั่วอีกแล้วนี่
อืม มั่วค่ะมั่ว
มันขายแล้วมันก็อีนั่นก็เอาเงินไปใช้นี่อีถ้าไม่ไปจ่ายนี่อ่าธกสนี่อีนี่ไม่ไม่ไม่เซ็นให้
ไม่ยอมให้ขายอืม
ไม่เซ็นไม่ยอมมอบอำนาจให้ โอ้อีนี่ก็มั่วอีกแล้วพี่น้องอีเศษฝรั่งนี่
เพราะว่า
โอ้อีควาย
สิทธิ์คนที่จะโอนโอนให้นะก็คืออีอีลูกมึง
เออ ใช่คนที่มอบอำนาจนะ
แล้ว แล้วทีเนี้ยไออดีตน่ะ มันไปตกลงขายกันแล้วมันก็กลับคำไม่ได้ทีเนี้ย
อืม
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 กับคนที่ซื้ออ่ะ
ใช่
อืม
เห็นไหมล่ะ
มันเลยจำเป็นต้องเซ็นให้
มันจำเป็นต้องได้ขายทีนี้เพราะอะไรมันเสียจากคำพูดไม่ได้ไง
ขาย แต่ขายแล้วลูกมึงเอาเงินไป
เอาเงินไปทีนี้ เอาทำไมแบ่งกันแล้วทำไมถึงต้องมาเอาเงินกับมันด้วยทีนี้
ใช่ไหมพี่ธีรพลนางพูดจำได้อ๋อยี่สิบสองงวดมันก็ไม่เหลือแปดงวดเร็วจังวะ
อ่า ใน ในเมื่อมันขายไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เงินจะไปลงทุนลงทุนจะไปต่อก็ไม่ได้เหมือนตัดตีนตัดมือมันเลยทีนี้ใช่ไหมล่ะมึงมาทวงอีกสี่พันสี่พันอีกทีนี้ เห็นไหมล่ะ อืมมันเป็นแบบนั้นโง่ไงครับบักฮาหนึ่งปึ๊กพี่น้องเอ้ย นะ ทำไมไม่ให้ทนายทำให้ตั้งแต่แรกเลยเอาเล่มทะบงทะเบียนอะไรมาโอนมาให้เขา ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันไม่ชัดเจนไงครับเวลาเขา มาช่วยเหลือในช่วงเวลาเวลานั้นพุ่นไปเที่ยวลาวพุ่น ไปกับนักข่าวไซ พี่น้อง เอฟ ซี ปวงเด้อปวงเดินไป ไว้ งั้นเขาก็ไม่สนใจแล้วเขาไปจิบซอยอย่างไรเทื่ออะไรเล่าอย่างเมนบ่ล่ะนะ เออเขาฟังเขาช่วยอะไรก็ไม่เอาความเขาทีนี้ เออทำไมไม่ให้ทนายล่ะทำเรื่องให้เลยเนี่ยเอาโอนมาให้เขาที่ ว่าจะเอาให้เขาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันไม่ใช่ไง เออโอนแต่ปากให้แต่ปาก
อ๋อไม่ไม่ได้ซื้อเงินสดค่ะป้าจิ๊บรู้สึกว่าดา
อืม <coughs>